ทางผบตรได้เปิดเผย ทางการจีนสามารถจับกุมผู้ต้องหาสามรายนะครับในคดีอุ้มฆ่านักศึกษาสาวได้แล้ว และส่งพนักงานสอบสวนบินด่วนมาร่วมสอบ พบหญิงไทยร่วมขบวนการฆ่าด้วยนะครับ ล่าสุดได้แจ้งข้อหาแล้ว เรามาดูเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญกันก่อนนะครับก่อนจะไปคุยถึงเรื่องการเมืองที่เกี่ยวข้องพัวพันกับสีดำสีเทาอะไรเพราะมันเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่หลายคนเนี่ยติดตามไม่น่าจะเกิดขึ้นในไทยแต่ก็มีแล้วนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดทางผบตรแล้วเดี๋ยวผมจะพาย้อนเหตุการณ์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับได้เปิดเผยถึงการที่มีจีนเนี่ยนะครับทางการจีนสามารถจับกุมผู้ต้องหา นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาชาวจีนนะสามรายนะครับในคดีอุ้มฆ่านักศึกษาสาวได้แล้วและส่งพนักงานสอบสวนบินด่วนมาร่วมสอบพบหญิงไทยร่วมขบวนการฆ่าด้วยนะครับล่าสุดได้แจ้งข้อหาแล้วชี้ว่าสามารถดำเนินคดีที่จีนได้เพราะว่าคนตายเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นคนจีนมีอัตราโทษสูงถึงประหารชีวิต ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบตรนะครับได้เปิดเผยล่าสุดว่าทางการจีนสามารถจับกุมนายโจเผิงเฟยอายุยี่สิบสี่ปีและนายเฉินไซกังอายุยี่สิบสามปี และนายโจเซี่ยวเฟยอายุยี่สิบสามปี ชาว มณฑลเป่ยประเทศจีน ผู้ต้องหาเนี่ยตามหมายจับในข้อหาร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมนางสาวจินซ่านนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่ามาก่อเหตุที่ที่ประเทศไทยนะอยู่ที่ย่านธนบุรี หลังจากก่อเหตุก็หลบหนีไปกบดานที่บ้านเกิดคือที่จีน สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยก็ส่งพนักงานสอบสวนบินไปยังกรุงปักกิ่งอยู่ระหว่างการเดินทางไปสอบปากคำผู้ต้องหาร่วมกับทางการจีนถึงสาเหตุการฆาตกรรมครั้งนี้ซึ่งการสอบสวนจะร่วมกันทั้งสองประเทศนะครับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์บอกว่าขั้นตอนการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาแบ่งเป็นสองแนวทางก็คือเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ผู้ต้องหาและผู้เสียชีวิตเป็นคนจีนที่เกิดนอกประเทศจีนทางการจีนเนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ภายในประเทศทางการจีนสามารถดำเนินคดีได้ในประเทศจีนโดยไม่ต้องส่งตัวกลับมาในประเทศไทยเพราะกฎหมายประเทศจีนมีอัตราโทษสูงกว่าถึงประหารชีวิตซึ่งตามขั้นตอนตำรวจไทยต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุรวมทั้งการแจ้งความที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคดีส่งไปให้ทางการจีนเพื่อพิจารณาคดีในชั้นศาลในทางกลับกันหากเป็นคนไทยที่ก่อเหตุฆาตกรรมกันเองในต่างประเทศแล้วทางการไทยจับผู้ต้องหาได้ในประเทศไทยก็สามารถนำกลับมาดำเนินคดีที่ไทยได้เช่นกันส่วนกรณีที่มีการสอบปากคำหญิงไทยที่เป็นสาวคาราโอเกะวัยสิบเก้าปีย่านอินทามระที่เป็นนกต่อ มีนกต่อด้วยนะครับถือว่าให้การเป็นประโยชน์แต่ในรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล มีรายงานว่าหญิงไทยคนดังกล่าว เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลืออำนวยความสะดวกและรู้เห็นก่อเหตุทั้งหมด เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับหญิงสาวคนดังกล่าวแล้วส่วนจะมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง นะครับถึงกับร่วมลงมือก่อเหตุด้วยหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้ต้องรอการสืบสวนขยายผลนะครับ ก่อนหน้านั้นเพียงวันเดียวครับคือวันที่สามเมษายน เรื่องนี้เนี่ยหากย้อนกลับไปที่สภ.บางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานรองผบชนพหนึ่ง พร้อมด้วยชุดตำรวจสืบสวนนครบาลนะครับ ก็ไปทำอีกคดีหนึ่งนะครับเป็นคดีนะครับเร่งรัด หลังจากแก๊งชาวจีนสามคน นะครับอุ้มฆ่านักศึกษาแล้วคดีเนี่ยนะฮะ มันเป็นคดีเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าการก่อเหตุเนี่ยมัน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 โหดจริงๆนะครับอุ้มฆ่าไปแล้วเนี่ย ยัดใส่ถุงสายรุ้ง นะครับทิ้งศพอำพรางคดีนะครับซึ่งใช้เวลาประชุมกว่าสองชั่วโมงนะครับในการติดตามและคลี่คลายคดีนี้สำหรับที่ จังหวัดนนทบุรีที่สภ.แม่นางอำเภอบางใหญ่ ตอนที่เมื่อวันที่สามเมษายนเนี่ยทางพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานรองผบชพหนึ่งเนี่ยได้สรุปข้อมูลหลักฐานต่างๆนะครับในชุดสืบสวนนครบาลภาคหนึ่งจังหวัดนนทบุรีและสภ.บางแม่นางร่วมกับการรวบรวมพยานหลักฐานทุกด้านตรวจที่เกิดเหตุและรถที่ก่อเหตุนะครับ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ผลระดับหนึ่งแต่ต้องรอผลการตรวจอีกครั้งสรุปได้ว่าคดีนี้มีคนร้ายเป็นชาวจีนสามคนนี่แหละครับและคนไทยหนึ่งคนตามที่รายงานไปก่อนหน้านี้แล้วกำลังพยายาม นะครับขยายผลอยู่ส่วนอีกสามคนเนี่ยออกหมายจับไปแล้วนะครับหญิงหญิงที่เป็นนกต่อเนี่ยซึ่งเขาให้คำแนะนำให้คำปรึกษามีการแชทไลน์คุยกันซึ่งยังเป็นความลับในชั้นสำนวนนำไปขยายผล แจ้งข้อกล่าวหากักขังหน่วงเหนี่ยวเรียกค่าไถ่เจตนาฆ่าโดยทรมานซุกซ่อนทำลายศพซึ่งเขารู้จักกันมาก่อนตั้งแต่อยู่ที่จีนนะครับผู้หญิงคนนี้เคยมาบ้าน ที่เกิดเหตุก่อนเกิดเหตุแล้วมีความสัมพันธ์ระดับหนึ่งรู้จักกันผู้ตายเนี่ยเรียนออนไลน์กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมาสองปีปีนี้เป็นปีสามจึงเดินทางมาเรียนจริงเมื่อวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาเรื่องเรียกค่าไถ่เนี่ยต้องรอตรวจสอบสอบปากคำทั้งสามคนก่อนนะครับส่วนผู้หญิงไทยเนี่ยก็ให้การเป็นประโยชน์มากต้องดูผลแพทย์ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ถึงสาเหตุการตายก็แน่นอนนะฮะหนักที่สุดก็คือเรื่องรัดคอ มีแผลมีรอยมีดนะครับ ทีนี้ทางตำรวจไทยก็เลยส่ง บินไปสอบสวนที่จีนแล้วนะครับส่วนผู้หญิง ก็ต้องรอสอบปากคำต่อไปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันถึงขั้นไหนนะครับแค่นกต่อหรืออะไรไม่อะไรนะครับอันนี้เป็นคดี ที่สะเทือนขวัญในช่วงเวลานี้นะครับและเป็นคดีข้ามชาตินะครับฆ่ากันแล้วหนีกลับประเทศแล้วก็ฆ่าคนบ้านเดียวกันเนี่ยแหละแต่มาฆ่าที่บ้านเรานะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์